Hello, what you do? สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ตีตี้จะพาไปดูประเภทบ้านของที่นี่นะคะ ว่ามีกี่ประเภทบ้าง เขาอยู่กันแบบไหน ประเภทบ้านมีกี่แบบ เดี๋ยวตีตี้จะพาไปดูนะคะ วันนี้โชว์แสงแดดกันหน่อยนะคะ หลังจากที่รอมาหลายวันเกือบอาทิตย์แล้วตีตี้ไม่ได้ออกไปไหนเลย ยิมก็ไม่ได้ไป เดินออกกำลังกายก็ไม่ได้ไป มีอุปสรรคฝนตก ตกทุกวัน ธรรมดาแล้วเช้าไม่เช้าเช้าก็บ่ายๆอ่ะ ตีตี้จะออกไปเดินกับแฟน ไปเอาเดินออกกำลังกายกันค่ะ ส่วนมากเราจะไปกัน2คนวันนี้แฟนไม่ว่าง เช้ายังทำงานอยู่ เดี๋ยวตีตี้ออกไปคนเดียวดีกว่า บางวันก็ออกไปคนเดียวก็ไม่บ่อยนะ ส่วนมากจะออกไปด้วยกัน นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่บน เนินเขาเล็กๆ หลังบ้านนะคะ ก่อนเราจะไปดูบ้านกัน เราแวะ มาดูวิวในเมือง วิวอำเภอเมิ่นดอนที่ตีตี้อาศัยอยู่นะคะ บ้านที่ตีตี้อยู่ ใกล้สาธารณูปโภคทุกอย่างเลย ใกล้รถไฟฟ้า รถรางนะคะ รางไฟฟ้า รถบัส โรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า ทุกอย่างค่ะ ใกล้มากไม่ไกล ทุกอย่างนี่ห่างกัน จุดละนิดละนิด แล้วก็อยู่ใกล้แหล่งอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยนะคะ ใกล้ใกล้มาก ใกล้ธรรมชาติด้วย ทุกอย่างครบค่ะ ครบครัน บ้านตีตี้ที่ตีตี้อยู่ห่างจากอำเภอเมืองแค่6กิโลนะคะ แต่ตีตี้ไม่ค่อยได้เข้าไป ส่วนมากตีตี้จะเข้าไป ธรรมชาติมากกว่า เส้นทางนี้เวลาตีตี้จะไปห้างหรือไป ขึ้น รถไฟฟ้านะคะ ตีตี้จะเดินไปทางนี้ค่ะ เดินมาทางหลังบ้าน ไม่ไกลค่ะ ทางเดินประจำ อย่างที่บอกนะคะว่าประเภทบ้านที่นี่มีอะไรบ้าง ประเภทบ้านที่นี่หลักๆแล้วที่ตีตี้เคยเรียนในโรงเรียนภาษานะคะ ครูจะบอกว่าครูจะสอนว่าที่นี่จะมีประเภทบ้านคือบ้านเดี่ยว บ้านเดี่ยวก็คือที่นี่จะเรียกว่าวิลล่า แล้วก็บ้านที่เป็นทาวน์เฮาส์ ทาวน์เฮาส์จะเรียกว่า radhus บ้านที่เป็นประเภทของอะไรอะเขาเรียกว่า อพาร์ตเมนต์ที่นี่เขาจะเรียกว่า lägenhet นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นวิลล่านะคะ วิลล่าที่เป็นแบบว่าอยู่แค่ครอบครัวเดียว นี่นะคะ แถวนี้จะเป็นวิลล่าทั้งหมด Oh my god แดดดีพระอาทิตย์ดวงใหญ่ ปรากฏว่าลืมทากันแดด ทุกวันนี้เจอแดดไม่ได้ ฝ้าจะเต็มหน้าอยู่แล้ว แผงกั้นทางรถไฟค่ะ เขียวๆ นี่ค่ะ อาคารนะคะ อาคารนี้คือที่นี่เขาจะเรียกว่า lägenhet lägenhet อันนี้เป็น หรือที่เรียกว่าอพาร์ตเมนต์ จะเป็นในรูปของ ซื้อนะคะ อันนี้ซื้อไม่ได้เช่า อันนี้ซื้อเป็นส่วนตัวค่ะ ความจริงแล้ว อพาร์ตเมนต์หรือว่า lägenhet ที่นี่ ความจริงแล้วเราอะดูไม่เป็นหรอก ดูไม่ออกหรอกว่าอันไหนเช่า อันไหนซื้อ แต่สำหรับคนที่นี่นะคะ เขาจะรู้ว่าอาคารไหนคือปล่อยเช่า คืออาคารไหนซื้อ คน ที่นี่เนาะ บางคนเขาก็นิยมที่จะเช่า เขาไม่นิยมซื้อ เพราะว่า ภาษีมันค่อนข้างแพง บางคนบอกว่าเช่าดีกว่าอะไรประมาณนี้ แต่บางคนก็นิยมซื้อค่ะ แล้วแต่ความคิดแต่ละคนไม่ต่างกัน ไม่เหมือนกัน อาคารที่นี่จะมีแค่3ชั้นนะคะ ไม่สูงค่ะ 3ชั้นเท่านั้น ค่ะ เห็นข้างหน้า นี่ค่ะ เนี่ย เป็นแถวเนี่ย อันนี้บ้านประเภทนี้เขาเรียกว่าทาวน์เฮาส์นะคะ นี่ อันนี้เป็นทาวน์เฮาส์ที่สร้างใหม่ ก็จะดูเหมือนกับว่ามีความทันสมัยนิดนึง เดี๋ยวนะ พาไปดู ทาวน์เฮาส์มีหลายสีค่ะ ก็มีสีสันก็สวยดีนะ อันนี้สีเหลืองทาวน์เฮาส์ค่ะ อันนี้สีแดง อันนั้นสีขาวทาวน์เฮาส์สีขาว แล้วแต่ความชอบใครชอบสีอะไร นี่ค่ะ สองข้างจะเป็นทาวน์เฮาส์ทั้งหมด อันนี้ทาวน์เฮาส์ที่เขาเพิ่งสร้างมาใหม่นะ เมื่อก่อนที่แถวเนี้ยตั้งแต่ตีตี้มาอยู่ที่นี่แรกๆเป็นที่ว่างเปล่านะคะ อ๋อลืมไปมีสนามฟุตบอลเล็กๆเนี่ยทาวน์เฮาส์ ทาวน์เฮาส์ค่ะเห็นไหมสองข้างเนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะคะของอำเภอเมินดอนที่ตีตี้อาศัยอยู่นะคะ อีกจุดหนึ่ง จุดชมวิวค่ะ ตรงนี้จะเป็นเนินเขานะคะ ตอนนี้เราอยู่ข้างบนเนินเขาข้างล่างเป็นตัวอำเภอ เวลาเราจะลงไปในตัวอำเภอข้างล่างนะคะจะมีสองทางเลือกให้เราค่ะนี่ค่ะ ลิฟต์ค่ะ หรือเขาเรียกว่า elevator ลิฟต์ถ้าขี้เกียจเดินนะเราก็จะไปลิฟต์ตัวนี้ค่ะ บางวันตีตี้ก็จะลงลิฟต์บางวันตีตี้ก็จะเดินแล้วแต่กำลังกาย นี่ค่ะถ้าไม่ไปลิฟต์ก็ต้องเดินลงบันไดตรงนี้นะคะ ค่อนข้างเหนื่อยอยู่นะ เพราะว่ายาวอยู่นะคะ กว่าจะถึงข้างล่างไกลเหมือนกันนะยาวอยู่นะเหนื่อยอ่ะเหนื่อยเลยแหละเลือกเอาค่ะจะไปลิฟต์หรือว่าบันได อันนี้คือ lägenhet นะคะหรือว่าอพาร์ตเมนต์ ซื้อนะคะไม่ได้เช่า เป็นของส่วนตัวค่ะ ในโครงการทุกๆที่เขาจะมีสนามเด็กให้เล่นนะคะ สนามเด็กเล่นสำหรับเด็กเล็กๆ บ้านเดี่ยวค่ะ หมู่บ้านค่ะ เส้นนี้จะเป็น บ้านเดี่ยวทั้งหมด หรือที่เรียกว่าวิลล่านะคะ เห็นเลข40ไหมคะ ห้ามขับรถเร็วเกิน40ที่นี่เขาจะซีเรียสนะคะ อันนี้คือป้ายรถบัสค่ะ วันนี้เราถ่ายให้เห็นชัดๆเลยนะ วันนั้นไม่ค่อยชัด ตอนนี้เราเดินมาถึงอีกฝั่งของบ้านที่ตี้อยู่นะคะ นี่ค่ะ สนามเด็กเล่นค่ะ มีทั่วไป เย้ บ้านสีขาวหลังนี้ตีตี้เคยเข้าไปดู เขาขายค่ะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเจ้าของใหม่ไปละ นี่จะเป็นสวนสัตว์แต่ไม่ใช่นะคะ บ้านคนนะคะ ฮัลโหล เฮ้เฮ้ What you do? What you do? อันนี้นางสองตัวนี่ มาเดินอยู่ในเมืองนะคะ ในตามบ้านนะคะ ไม่ได้อยู่ในป่านะ
คนที่นี่เขาก็จะอยู่เหมือนคนกรุงเทพจ้า ก็เหมือนกับกรุงเทพเนาะไม่ค่อยรู้จักกัน ประตูรั้วติดกันแต่ไม่รู้จักกัน ไม่คุยกัน อย่างน้อยก็คุยกันแค่คนสองคนเท่านั้นเนาะไม่เหมือนต่างจังหวัดบ้านเราหรอก
โซนนี้จะเป็นบ้านใหม่เกือบทั้งหมดนะคะ คนที่เนี่ยบางคนเขาจะนิยมบ้านเก่า เชื่อไหมบ้านบางบ้านเนี่ยอายุเป็นร้อยปีเลยนะ100 ปี100 กว่าปี เขาจะนิยมเอามารีโนเวท กัน ลักษณะก็จะแตกต่างกันไป บ้านใหม่บ้านเก่าแล้วแต่บางคนก็ปลูกใหม่ บางคนก็เป็นเหมือนกับมรดกตกทอด ของเก่าประมาณนี้แล้วก็เอามา รีโนเวทปรับปรุง เพราะแถบนี้เขาก็เป็นพื้นที่อนุรักษ์อยู่แล้วเนาะอนุรักษ์ของเก่า ตู้ไปรษณีย์ที่นี่ค่ะ ตู้ไปรษณีย์สำหรับส่งจดหมายเนาะ เก๋ไหม
แวะถ่ายดอกไม้ก่อนค่ะ ก่อนจะกลับ ถึงบ้าน ตอนนี้ดอกไม้เริ่มออกแล้วนะ หวังว่าอากาศเย็นไม่กลับมาอีก ประมาณว่าหน้าหนาว หวังว่าคงไม่กลับมาอีกนะจ๊ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะพามาดูดอกไม้นะในช่วง ดอกไม้เริ่มออกในช่วงใบไม้เริ่มผลินะคะ
ตอนนี้ตีตี้ก็เดิน รอบรอบหมู่บ้านใกล้ละแวกใกล้เคียงที่ตีตี้อาศัยอยู่นะคะ ตอนนี้เดินกลับมาคือจะกลับถึงบ้านแล้ว อันนี้ก็เป็นเพียง รอบๆหมู่บ้านเท่านั้น คลิปนี้ก็ส่วนหนึ่งเนาะกับ ลักษณะบ้านลักษณะที่อยู่อาศัยของคนที่นี่ เป็นเพียงส่วนเล็กส่วนน้อยที่ตีตี้ เอามาฝาก ในทุกๆที่ก็จะประมาณนี้ค่ะ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ต่างกันบ้างเล็กน้อยนะคะ ตามพื้นที่ที่เราอยู่
อ๋อ ลืมบอก บ้านที่ตีตี้อยู่ที่สวีเดนเนี่ย มีอายุ 58 ปีแล้วนะคะ อายุมากกว่าตีตี้อีก แต่ที่รู้ อายุน้อยกว่าแฟน เดี๋ยวจุจุ อย่าทำเสียงดังไป เดี๋ยวนางเดินมา เดี๋ยวนางจะได้ยิน